โยมคงรู้สึกเหมือนกันนะโยม ว่าเรื่องบางเรื่องของคนบางคน เราก็ไม่ได้รู้เรื่องของเขาทุกเรื่อง แล้วการที่เอาเรื่องของเขามาพูดโดยที่เราก็ไม่รู้จริงเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ และเราก็ไม่ได้เป็นเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเขามีเจตนายังไง ก็จะเป็นกรรมเข้าปากของเราเองได้ง่ายดายเหมือนกัน พยายามระวังทุกวันนะโยมว่าการที่จะพูดเรื่องของคนอื่นโดยที่เราก็ไม่รู้จริงเรื่องของเขา กลัวเหลือเกินว่ากรรมทางปากกรรมทางวาจา มันจะตามเราทัน กรรมของเก่าที่เราทำไว้ด้วยวาจาก็ไม่รู้ว่า อดีตกรรมเนี่ยเราทำอะไรไว้บ้างและเราได้ใช้กรรมนั้นไปมากน้อยแค่ไหนและกรรมนั้นกำลังจะถึงเมื่อไหร่ และถ้าหากว่าไปสร้างกรรมเพิ่มใหม่อีกด้วยการ พูดคุยเรื่องของคนนั่นคนนี้โดยที่เราก็ไม่รู้จริงเราก็ไม่ได้เป็นเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เดียวกับเขาทำไมเขาต้องตัดสินใจทำแบบนั้นเขามีเจตนายังไง มันก็มีตั้งหลายเขาอยู่นะว่าเขาคิดยังไงเขาทำเพื่ออะไร นะและเขามีเหตุผลยังไง เขามีสภาพแวดล้อมตอนนั้นเป็นแบบไหน เขาทำจริงไหม นะก็ ต้องพิจารณาไตร่ตรองเยอะพอสมควร อาตมาก็พยายามพิจารณาอยู่เหมือนกัน กลัวนะกลัวกรรมทางปาก นะซึ่งมันก็เป็นวจีกรรมที่ค่อนข้างมีผลรุนแรง นะหรือว่า นะการที่พูดจนติดปากบางทีก็กลายเป็นนิสัย ของเราไปนะการวิจารณ์คนอื่นนู่นนี่นั่นไปก็จะกลายเป็นนิสัยที่อะไรนิดอะไรหน่อยก็มักจะพูดถึงบุคคลที่สามโดยที่ เราก็ไม่รู้จริงว่าเขาคิดยังไงและทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ก็จะพยายามระมัดระวัง เพื่อที่จะให้เกิดกรรมในข้อของวจีกรรมให้ได้น้อยที่สุด เพราะว่ากรรมทางวาจากรรมทางปาก เกิดขึ้นได้ง่ายเหลือเกินและมีเรื่องที่จะ ล่อตาล่อใจล่อจิตเราให้ วิจารณ์คนบางคนได้โดยที่เราไม่รู้เรื่องของเขาเนี่ย เยอะเหลือเกินในโลกปัจจุบัน ก็จะพยายามสำรวมระวังเรื่องนี้ให้ได้มากๆขอเจริญพรเป็นกำลังใจ